คุณหมอถามเรื่องนึงครับเรื่องของการแต่งกายการแต่งตัวหลังๆช่วงแรกๆเนี่ยมันจะโดนเรื่องบูลลี่คนมาบูลลี่ตลอดเรื่องของการแต่งตัวไม่เหมาะสมเป็นถึงแพทย์
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วแต่งตัวลุคแบบนี้มันรู้สึกยังไงครับบ้าง
ค่ะไม่เคยสนใจเลยค่ะเราคิดว่ามันเป็น สไตล์การแต่งตัวที่มันก็เป็นเหมือนบางคนก็จะชอบหวานแหวว
ครับ อืม
บางคนก็ชอบกระบังลมอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เราก็มีความรู้สึกว่า นี่คือหนึ่งในสไตล์เหล่านี้อันที่สองไม่ได้ซื้อยี่ห้อจะต้องเป็นชาแนลอย่างเดียวอะไรประมาณนี้
ครับ อ่าฮะ
อันที่สามเราก็คือไม่ได้โป๊
ครับ
มันก็เลยทำให้เราไม่เคยสนใจคำครหาค่ะ
อือฮึ
อยากด่าได้ก็ด่าไป
โอ้
แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งเรารู้ว่าการแต่งตัวของเรามันเป็นการเติมความสุขด้วยตัวเอง
อ่า
ไม่ได้ดูตัวเราให้มันคือมันอาจจะประหลาดในเวทีนึงแต่เราก็ดูในต่างประเทศมันก็ไม่ได้ผิดปกติ
อือฮึ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า
ก็ ไม่พยายามไปขัดเขาเขาไม่ชอบก็อยู่ห่างๆ
อืม อืม
เชื่อไหมคะว่าเคยคณบดีของรามาเคยท่านหนึ่งเคยเรียกไปถึง2 หน
ไปตักเตือนเรื่องการแต่งกาย
ค่ะพรทิพย์ผมว่าหมอโตแล้วนะ
อืม
ก็คือหมอน่าจะเปลี่ยนตอนนั้นเป็นผมฟูค่ะ หมอน่าจะเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสไตล์แต่งตัว
<laughs> ครับ
เปลี่ยนสีปากตอนนั้นมันจะสีน้ำตาล
อืม อ่าฮะ
แล้วก็บอกอาจารย์ขาหนูไม่ได้อยากเป็นผู้บริหารหนูอยู่ของหนูอย่างเงี้ยคืออยู่กับเด็กๆผ่าศพแล้วก็สอนหนังสือนักเรียนแพทย์เรียก2
ครับ
หนค่ะ
อืม
แล้วท่านอาจารย์ก็เอาไปฟ้องจำได้ค่ะฟ้องอาจารย์อรรถสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
อาจารย์อรรถสิทธิ์เวชชาชีวะก็เป็นผู้มีพระคุณในชีวิตเหมือนกัน
อ่าฮะ
ท่านไม่ค่อยได้คุยด้วยท่านบอก แล้วมันมาถึงเราว่า เขาบอกว่าปล่อยพรทิพย์เขาไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้ของเขา
ครับ
เขาจะทำชื่อเสียงให้รามาธิบดีคืออาจารย์มองข้ามภาพลักษณ์เราอะ
อ่าฮะ
เพราะนั้นในชีวิตเนี่ยก็จะมี2อาจารย์
ครับ
อาจารย์แรกก็คืออาจารย์ณัฐ ภมรประวัติ
ที่5 นาทีสัมภาษณ์นะ
ที่ 5 นาทีสัมภาษณ์แล้วก็มารู้ในภายหลังคือท่านนี่เป็นศาสตราจารย์ระดับโลกนะคะท่านเนี่ยคือภรรยาท่านเนี่ยเป็นอาจารย์สูติแพทย์ที่ท่านสอนท่านบอกไปเลยว่าดูพรทิพย์ไว้นะพรทิพย์จะทำชื่อให้กับพยาธิแพทย์
ครับ อืม
อันนี้คือหมายความด้านผ่าศพส่วนอาจารย์อรรถสิทธิ์เนี่ย ก็บอกกับคนที่ขอให้เราเปลี่ยนการแต่งกายแต่เราไม่ได้โกรธเขานะคือเราก็ไม่รู้ชีวิตข้างหน้าค่ะแต่เรารู้ว่าวันที่เราเหนื่อยๆเราก็ขอเราเป็นอย่างนี้แล้วเราสนุกของเราอะ
ครับ